จากนี้เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันนะคะ ที่ทุกพรรคการเมืองจะได้ใช้ห้วงเวลานี้เดินสายหาเสียงค่ะ ก่อนที่จะไปถึงวันเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 ค่ะ วันนี้ Siamrath สัปดาหวิจารณ์ได้มีนัดสัมภาษณ์พิเศษอาจารย์ยุทธพรอิสระชัย นักรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชค่ะ เราชวนอาจารย์มาตรวจสอบอุณหภูมิการเมืองร้อนๆหลังสงกรานต์นี้ค่ะ ว่าจะมีมากน้อยแค่ไหน
ครับผมคิดว่าหลังสงกรานต์ไปนี้เนี่ยนะครับก็จะมีความเข้มข้นดุเดือดในการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งกันมากขึ้นนะเพราะว่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับก็เรียกว่าระยะเวลาไม่ถึงเดือนแล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เชิญค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
ทั้งหน้าตาแคนดิเดตนายกแต่ละพรรคก็ชัดเจนแล้วตอนนี้นะครับหน้าตาของสสบัญชีรายชื่อหรือแม้ทั้งผู้สมัครในเขตเลือกตั้งนะดังนั้นเนี่ยก็จะมีการต่อสู้อย่างเข้มข้นนะครับในโค้งสุดท้ายและในขณะเดียวกันสิ่งที่เราต้องจับตาก็คือเรื่องของการจับผิดหรือแพ้ฟาวต่างๆเนี่ยนะครับในเรื่องของการขัดคุณสมบัติก็ดีในเรื่องของกฎหมายเลือกตั้งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับที่ส่งผลต่อทั้งตัวผู้สมัครแล้วก็ต่อทั้งพรรคการเมืองด้วยนะอันนี้คือส่วนที่สำคัญมากนะครับในการที่จะ
ค่ะ
มีผลต่อการเลือกตั้งนะและในขณะเดียวกันพอเข้าสู่ช่วงระยะเวลาไม่ถึง1เดือนเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยระยะสั้นนะครับในการตัดสินใจของผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะซึ่งปัจจัยระยะสั้นตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีทั้งเรื่องของกระแสพรรคนะครับมีทั้งเรื่องของนโยบายมีทั้งเรื่องของขั้วอุดมการณ์ แต่แน่นอนทั้งหมดภาพใหญ่ก็จะเป็นการต่อสู้กันอย่างดุเดือดเพราะการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเป็นการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นนะครับท่ามกลางการแบ่งขั้วทางการเมืองนั่นเองครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการในการเลือกตั้งนั้นเนี่ยมันเป็นกลไกทางการเมืองนะครับแต่ว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยเรามักจะมองว่าการเลือกตั้งนั้นจะต้องเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมนะคราวนี้พอเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมนั้นเนี่ยก็เป็นการเปิดช่องนะครับให้กับอำนาจรัฐในการที่จะเข้ามาแทรกแซงการเลือกตั้งนะเช่นเรื่องของบทบาทของกกต.นะครับที่จะเข้ามาควบคุมกำกับการเลือกตั้งอย่างเช่นการกำกับเรื่องของการรณรงค์หาเสียงนะไม่ให้เกินจริงนะครับจะต้องมีการรายงานที่มาที่ไปของนโยบายต่างๆให้กับกกต.พิจารณาต่างๆเหล่านี้เนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็กลายเป็นสิ่งที่ถูกควบคุมกำกับในการเลือกตั้งไปนะทั้งที่โดยหลักการของการเลือกตั้งนั้นเนี่ยจะต้องเป็นการเลือกตั้งที่เสรีและเป็นธรรมนะครับหรือที่เราเรียกว่า free and fair election เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อการเลือกตั้งจะต้องเป็นไปโดยเสรีและเป็นธรรมนั้นเนี่ยกลไกที่จะใช้ตัดสินต้องเป็นกลไกทางการเมืองนะครับไม่ใช่เป็นกลไกทางกฎหมายนะครับนี่พอเป็นกลไกทางการเมืองนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนเนี่ยแหละครับที่จะพิจารณาว่านโยบายไหนทำได้ทำไม่ได้นะครับอันไหนเวอร์วังอลังการมากเกินไปนะหรือว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเพียงใดนะอันนี้ต้องให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินครับเพราะว่าต้องใช้กลไกทางการเมืองไม่ได้เป็นการใช้กลไกทางกฎหมายนะครับแต่วันนี้เนี่ยพอเราใช้กลไกทางกฎหมายเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันกลายเป็นประเด็นซึ่งอาจจะทำให้เกิดความสุ่มเสี่ยงนะครับหรือว่าเป็นประเด็นที่อาจจะทำให้
ค่ะ ค่ะ
เกิดเรื่องของโอกาสที่พรรคการเมืองจะถูกลงโทษนะหรือผู้สมัครนะครับต่างๆจะถูกลงโทษนะเนื่องมาจากเรื่องของการนำเสนอนโยบายเหล่านี้นะซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะต้องเกิดขึ้นในลักษณะอย่างนั้นนะครับแต่ว่าต้องให้ประชาชนนั้นเป็นผู้ตัดสินโดยใช้วิจารณญาณต่างๆประชาชนเองมากกว่า นะคราวนี้หลังการเลือกตั้งนะครับเมื่อมีการเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ยมันก็มีกลไกทางการเมืองที่ควบคุมกำกับอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นการที่รัฐบาลนั้นจะต้องแถลงนโยบายต่อสภาผู้แทนราษฎรก่อนนะครับจึงจะสามารถบริหารราชการแผ่นดินได้หรือแม้ทั้งการใช้กลไกอย่างเช่นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจการตั้งกระทู้ถามหรือระบบกรรมาธิการนะซึ่งสิ่งเหล่านี้คือการควบคุมกำกับทางการเมืองนะครับว่าประเด็นที่พรรคการเมืองเสนอเอาไว้นั้นเนี่ยมันจะใช้ได้หรือไม่นะครับกลไกเหล่านี้คือหัวใจสำคัญมากกว่าการที่จะให้กกต.มาพิจารณาถึงเนื้อหานโยบายแล้วก็ให้แต่ละพรรคมานั่งส่งรายละเอียดให้กกต.ได้ตัดสินว่า
ค่ะ อืม
นโยบายเหล่านี้จะหาเสียงได้ไหมจะขัดต่อกฎหมายหรือไม่อะไรอย่างไรเหล่านี้ครับ
ค่ะ อาจารย์แต่ว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราย้อนกลับไปนะคะดูเหมือนว่าทาง TDRI เองเนี่ยเคยออกมาเตือนทุกพรรคการเมืองนะคะว่าการนำเสนอนโยบายโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินจะต้องไม่กระทบกับวินัยการเงินการคลังของประเทศ
ครับ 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 ก็เป็นสิ่งที่ TDRI เสนอ
อาจารย์
ก็เสนอไปครับไม่มีปัญหาก็เป็นข้อมูลให้พี่น้องประชาชนตัดสินใจ
ค่ะ
นะแต่ TDRI ไม่ได้เป็นผู้ที่จะมาชี้ได้แทนประชาชนนะครับว่านโยบายไหนดีไม่ดีหรือเหมาะสมหรือไม่เพียงใด
อืม ค่ะ อืม
TDRI ก็เป็นความเห็นหนึ่งในสังคมนะครับคราวนี้คนที่จะตัดสินในการเลือกคือประชาชนนะครับในการที่จะฟังข้อมูลรอบๆด้านนะคราวนี้ถ้ามีองค์กรเหล่านี้เนี่ยที่ออกมาให้ความเห็นเนี่ยผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีครับนะหลายๆองค์กรออกมาทั้งบวกทั้งลบทั้งสนับสนุนทั้งต่อต้านคัดค้านอะไรก็ตามแต่เราให้ประชาชนตัดสินเอาเองครับ
ค่ะ
การจับมือจับขั้วเนี่ยอาจจะเป็นไปในลักษณะหลวมๆนะครับผมคิดว่าการจับมือกันในขั้วพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันนะครับกับในขั้วของพรรคร่วมฝ่ายค้านในปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะเป็นไปในทิศทางของการเป็นแนวร่วมในเชิงอุดมการณ์นะแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ย
ค่ะ
ในการต่อสู้แข่งขันในสนามของการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองนะครับแต่ละพรรคการเมืองนั้นเนี่ยก็ต้องมุ่งไปสู่การได้รับชัยชนะนะครับเพราะว่าหลักการสำคัญของพรรคการเมืองเนี่ยก็คือการรวมกลุ่มกันของบุคคลซึ่งมีอุดมการณ์แนวคิดที่สอดคล้องคล้ายคลึงกันนะครับและมุ่งที่จะเข้าสู่อำนาจรัฐเพื่อเอาแนวคิดหรืออุดมการณ์ต่างๆนั้นไปสู่การปฏิบัติหรือขับเคลื่อนให้เกิดเป็นรูปธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสนามเลือกตั้งอาจจะมีการจับเพียงแค่หลวมๆนะครับเป็นแนวร่วมทางการเมืองแล้วสุดท้ายเนี่ยจะมีความชัดเจนก็คือเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่จะถึงนี้แหละครับนะก็จะเห็นภาพว่าแต่ละพรรคนั้นได้ตัวเลขเท่าไหร่นะและการจับมือกันนั้นเนี่ยจะเกินกว่ากึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่นะแล้วก็การจับขั้วกันดังกล่าวจะฝ่าด่านสว250เนี่ยในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่นะสิ่งเหล่านี้คือปัจจัยที่รออยู่ข้างหน้าครับเพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยการจับขั้วทางการเมืองกันผมคิดว่าก็คงจะเป็นไปลักษณะของแนวร่วมทางอุดมการณ์แล้วก็เป็นการจับมือกันอย่างหลวมๆมากกว่าครับ
ค่ะ ล่าสุดกลับไปที่พรรคเพื่อไทยนะคะพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็แม้ว่านโยบายเรื่องของกระเป๋าเงินดิจิตัลนะคะกำลังถูกกกต.ตรวจสอบแล้วก็ถูก
ครับ ครับ
ฝั่งตรงข้ามวิพากษ์วิจารณ์แต่ดูเหมือนว่าเป้าหมายที่คุณเศรษฐา
ครับ
หนึ่งในแคนดิเดตนะคะก็ยังประกาศยกระดับแล้วก็เดินหน้าแลนด์สไลด์แต่ในขณะเดียวกันค่ะ
ครับ
ในส่วนของคุณทักษิณเองนะคะก็ซึ่งถือว่าเป็นคนที่มีบทบาทมีอิทธิพลกับพรรคเพื่อไทยก็เบรกบทบาทของตัวเองอาจารย์มองว่าตรงนี้มัน
ครับ
มีบวกมีลบกันยังไงไหมคะอาจารย์
คือณวันนี้เนี่ยกฎหมายพรรคการเมืองนะครับค่อนข้างที่จะให้อำนาจกับกกต.เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็
ค่ะ
กลไกต่างๆในการที่จะยุบพรรคนะมันสามารถที่จะทำได้ง่ายนะครับเราเห็นว่ากกต.เองยังมีระเบียบที่เขาเรียกว่าระเบียบยุบพรรคเทอร์โบนะฮะก็คือหมายถึงว่าเร่งระยะเวลาในการที่จะสืบสวนสอบสวนต่างๆให้เร็วขึ้นนะเป็น45วันนะครับเพราะนั้นเนี่ยทุกพรรคก็ต้องระมัดระวังทั้งหมดนะฮะและโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเองนั้นเนี่ยต้องบอกว่าผ่านประสบการณ์ทางการเมืองต่างๆเนี่ยมาเยอะนะครับตั้งแต่สมัยเป็นพรรคไทยรักไทยเป็นพรรคพลังประชาชนแล้วก็พรรคเพื่อไทยนะตลอด20ปีตรงนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเองนั้นเนี่ยมีการเผชิญวิกฤตทางการเมืองเนี่ยหลายครั้งนะครับแล้วก็มีเรื่องของการรัฐประหารเนี่ยนะถึง2ครั้งนะครับคือในการรัฐประหารปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2549 แล้วก็การรัฐประหารในปี 2557 นะแล้วก็ถูกยุบพรรคมา2ครั้งนะครับคือยุบพรรคไทยรักไทยแล้วก็ยุบพรรคพลังประชาชนนะครับเพราะนั้นก้าวย่างทางการเมืองต่างๆของพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะเป็นไปโดยความระมัดระวังนะก่อนหน้านี้เราเห็นการเดินเกมคู่ขนานนะครับของพรรคเพื่อไทยด้านหนึ่งก็คือตัวพรรคเพื่อไทยด้านหนึ่งก็คือครอบครัวเพื่อไทยนะแต่ว่าไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยยังไงการเดินเกมคู่ขนานมันก็ต้องยุติลงนะครับเมื่อมีการสมัครนะครับรับเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อแล้วก็เสนอชื่อแคนดิเดตของพรรคการเมืองนะยังไงก็ตามจะ
ค่ะ ค่ะ
มาในนามหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอะไรสุดท้ายก็ต้องมาเป็นแคนดิเดตของพรรคครับเพราะไม่งั้นก็ไม่สามารถที่จะได้รับการเสนอชื่อได้นะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็คงจะเป็นยุทธศาสตร์การเมืองของพรรคเพื่อไทยนั่นเองนะและรวมไปถึงตัวคุณทักษิณซึ่งยุติบทบาทเพราะว่ามีบทบัญญัติในกฎหมายเนี่ยนะครับที่กล่าวไว้อย่างชัดเจนเลยว่าถ้ามีบุคคลที่ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเนี่ยมาเกี่ยวข้องนะครับกับการตัดสินใจการบริหารของพรรคเนี่ยนำไปสู่การยุบพรรคได้นะครับนะดังนั้นเนี่ยในช่วงนี้เราเห็นว่าคุณทักษิณเองก็พยายามที่จะลดบทบาทตนเองนะครับแล้วก็ปล่อยให้เป็นบทบาทของพรรคเพื่อไทยในสนามเลือกตั้งไปครับ
ค่ะ เว้นแต่ว่าจากนี้ไปฝั่งตรงข้ามจะยั่วยุให้คุณทักษิณเนี่ยต้องออกมา
ครับ
พูดผ่าน Clubhouse พูดผ่านส่วนอื่นๆอีกใช่ไหมคะอาจารย์อันนี้ก็คุณทักษิณก็ต้องระวังตัวเอง
ครับ อันนั้นก็เป็นสิ่งที่คุณทักษิณต้องระวังครับเพราะว่าการยั่วยุต่างๆทางการเมืองเนี่ยมันเกิดขึ้นแน่นอนครับในการเลือกตั้งในสนามที่มันมีความขัดแย้งกันนะแล้วอย่าลืมว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยอย่างที่เรียนว่าเป็นการเลือกตั้งท่ามกลางการแบ่งขั้วทางการเมืองนะครับแล้วก็เป็นการเลือกตั้งที่เรียกว่าเป็นความขัดแย้งเดิมพันสูง นะเราเห็นได้ว่าแคนดิเดตนายกเนี่ยซึ่งเป็นตัวหลักเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตของเพื่อไทยทั้ง3ท่านนะคือคุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐาคุณชัยเกษมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้กระทั่งแคนดิเดตสำคัญอีกคนหนึ่งของรวมไทยสร้างชาติก็คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะท่านเหล่านี้ไม่มีใครลงสสบัญชีรายชื่อเลยนะครับแม้แต่คนเดียวนะครับนะซึ่งก็สะท้อนภาพเห็นว่านี่คือความขัดแย้งเดิมพันสูงนะไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ต้องไปกันแหละครับในงานนี้นะเพราะนั้นเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งไม่มีแคนดิเดตนายกที่พร้อมจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านนะหรือหัวหน้าพรรคการเมืองฝ่ายค้านหรือแกนนำของพรรคการเมืองในฝ่ายค้านแน่นอนนะดังนั้นการต่อสู้ที่เข้มข้นมันย่อมที่จะมีกลยุทธ์นะครับต่างๆที่เกิดขึ้นจากแต่ละฝ่ายอย่างแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมว่ามีความ ร้อนแรงนะครับแล้วก็ดีกรีก็เพิ่มขึ้นแน่นอนครับในเวทีของการดีเบตนะครับเพราะว่าในครั้งนี้เนี่ยเราเห็นว่าเวทีดีเบตนั้นมีหลากหลายมากนะซึ่งแต่ละเวทีเนี่ยก็มีเป้าหมายนะครับหรือว่ามีธีมที่ต่างกันไปบางเวทีก็เป็นแคนดิเดตนายกบางเวทีก็เป็นเรื่องของแกนนำภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ก็ว่ากันไปนะครับเพราะนั้นเนี่ยในแต่ละเวทีเนี่ยจะมีความดุเดือดอย่างแน่นอนแล้วก็เรื่องของเวทีดีเบตนั้นเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่วัฒนธรรมทางการเมืองในระบอบรัฐสภานะครับเป็นวัฒนธรรมการเมืองในระบอบประธานาธิบดีนะแต่วันนี้เนี่ยเนื่องด้วยว่าเราได้มีการเลือกนายกทางอ้อมเนี่ยนะครับก็คือการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนั่นก็เลยยิ่งทำให้เวทีดีเบตนั้นเป็นที่สนใจของผู้คนเนี่ยค่อนข้างมากนะครับดังนั้นความดุเดือดความร้อนแรงเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นตามไปด้วยครับ ผมเชื่อพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรไม่ร่วมเวทีดีเบตแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนก็ตามนะครับเพราะว่าทั้งสองท่านนี้เนี่ยถ้าร่วมเวทีดีเบตจะกลายเป็นเป้าทางการเมืองนะแล้วก็การซักถามถึงประเด็นการรัฐประหารปี 2557 จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เรียกว่าหลายพรรคการเมืองนะครับนะก็จะมาพุ่งเป้านะครับไปที่สองท่านนี้เป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าสองท่านนี้จะไม่ขึ้นเวทีดีเบต นะแล้วก็โดย บทบาทบุคลิกนะครับส่วนตัว character ของแต่ละท่านเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะกับเวทีดีเบตอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราคงไม่เห็นพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรในเวทีดีเบตแน่นอนครับ
อาจารย์แล้วการที่ทั้งสองท่านไม่ร่วมเวทีดีเบตเนี่ยค่ะอาจารย์จะกลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดอ่อนเป็นเป้าให้ถูกโจมตีไหมคะ
ครับ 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 ไม่ละครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยแต่ละพรรคการเมืองก็มีฐานคะแนนของตัวเองนะซึ่งถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับบ่อปลาของแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยนะแต่ละพรรคเขาก็มีบ่อของเขานะครับเพราะนั้นเนี่ยการรักษาฐานหรือรักษาบ่อของตัวเองเนี่ยนะก็เป็นจุดใหญ่ใจความที่สำคัญที่สุดดังนั้นเนี่ยจะขึ้นดีเบตไม่ดีเบตมันไม่ได้มีผลนะสักเท่าไหร่นักกับฐานสนับสนุนหรือว่าเสียงที่อยู่ในบ่อของตัวเองนะหลังจากนั้นเนี่ยในลำดับรองไปจึงเป็นยุทธศาสตร์ที่จะมีการไปแสวงหาคะแนนนะจากคะแนนของคนที่ยังไม่ตัดสินใจเพื่อมาลงบ่อตัวเองนะหรือไม่ก็ไปฉกชิงคะแนนมาจากบ่อของคนอื่นนะบ่อของเพื่อนบ่อของพรรคอื่นๆเนี่ยเข้ามา
ค่ะ
นะดังนั้นเนี่ยยุทธศาสตร์หลักคือต้องรักษาฐานตนเองเนี่ยไว้ให้ได้ก่อนนะครับเพราะนั้นเนี่ยถึงจะดีเบตไม่ดีเบตเนี่ยถ้ากลุ่มบุคคลที่เขาสนับสนุนพลเอกประยุทธ์สนับสนุนพลเอกประวิตรนะครับอยากจะเห็นสองท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะหรือว่าชื่นชอบนโยบายของรวมไทยสร้างชาติหรือชื่นชอบนโยบายของพลังประชารัฐเนี่ยเขาก็เลือกอยู่ดีครับไม่ได้มีผลอะไรกับการดีเบตหรือไม่ดีเบตนั้นจะมีผลที่จะดึงเอาคนซึ่งยังไม่ตัดสินใจนะครับแล้วก็ดึงเอาคนซึ่งอยู่อีกบ่อหนึ่งมาให้อยู่ในบ่อของตัวเองเท่านั้นซึ่งมันคือยุทธศาสตร์ลำดับรองลงไปนะครับแล้วมันก็ยังไม่ได้มีอะไรยืนยันการันตีว่าการดีเบตนั้นเนี่ยจะดึงคะแนนเหล่านี้ได้สักมากน้อยเท่าไหร่นักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าคงไม่ได้เห็นอะไรมากนะครับสำหรับ big surprise ในการเลือกตั้งแต่ว่าสิ่งที่จะได้เห็นอาจจะไปเป็น big surprise ในการจัดตั้งรัฐบาลนะเพราะว่ารัฐธรรมนูญปี 2560 นั้นเนี่ยได้ทำให้เรื่องการเลือกตั้งกับการจัดตั้งรัฐบาลนั้นเนี่ยมันถูกแยกส่วนกัน นะพอถูกแยกส่วนกันเนี่ยนะครับการเลือกตั้งผลออกมายังไงเจตจำนงประชาชนว่ายังไงไม่ได้เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าสุดท้ายรัฐบาลจะออกมาหน้าตาอย่างนั้นนะประชาชนเลือกพรรคนี้เพราะอยากจะเห็นแคนดิเดตในคนนี้อยากได้คนนี้เป็นนายกอยากได้สสบัญชีรายชื่อเหล่านี้ขึ้นไปทำหน้าที่เป็นฝ่ายบริหารเป็นรัฐบาลเป็นคณะรัฐมนตรีต่างๆสุดท้ายอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะเกมในการจัดตั้งรัฐบาลมันจะเกิดขึ้นอีกเกมหนึ่งหลังการเลือกตั้ง
ค่ะ
นะซึ่งตรงนั้นนะครับมีโอกาสที่เราจะได้เห็นเซอร์ไพรส์หรือว่าปรากฏการณ์ในต่างๆในทางการเมืองตรงนั้นครับ
อันนี้คือ Big Surprise ของจริงใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ครับเพราะอย่าลืมว่ากลไกรัฐธรรมนูญปี 2560 เนี่ยมันทำให้โครงสร้างระบบรัฐสภานั้นบิดเบี้ยวนะเพราะว่ามีบทเฉพาะกาลคือมาตรา 272 เนี่ยแหละครับที่เปิดโอกาสให้สว
ค่ะ
250 นั้นมาร่วมโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะมันก็เลยทำให้เจตจำนงประชาชนอาจจะไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะการตัดสินใจของผู้คนในสภาอาจจะไม่ได้ยึดโยงอะไรกับสิ่งที่เป็นมติมหาชนมากนักครับ
ค่ะยังไงวันนี้ Siamrath สัปดาห์วิจารณ์ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะอาจารย์ให้มุมมองให้ข้อคิดที่เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะอาจารย์ค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ยินดีครับ ยินดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ